หนีไปพบแฟนที่เกาะสวรรค์เซเชล คนไทยฟรีวีซ่า สามสิบ วัน กักตัวแค่ ห้า วัน ตรวจโควิดฟรี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปพบแฟนนะ ในยามที่ประเทศของเราท่ามาก แล้วก็ปิดกั้นคนต่างประเทศ รวมทั้งคนไทยที่จะกลับก็กลับยาก อ๋อ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการแชร์ในของเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนที่มาแชร์นะครับ ทำให้เราก็เออไม่ทันได้คิดถึงนะว่ามี option นี้ด้วยนะ เป็นอีกหนึ่ง option นะครับ เอ่อ ทีนี้ เซเชลอยู่ที่ไหน เซเชลจะอยู่ใกล้ๆกับมัลดีฟนะครับ ซึ่งแสดงว่าสามารถมาต่อเนื่องกันได้เลย แต่คนที่แชร์เนี่ยเขาไม่ได้หนีไปพบแฟนเพราะเขามาพร้อมแฟน <laughs> คือเขาไปพบแฟนที่ประเทศเยอรมนีก่อนแล้ว แล้วก็อ่ะแล้วก็พากันหนีหนาวมาที่เซเชลต่อเลย เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออมันเป็นอีกหนึ่งมุกนะ ที่ว่าใครที่เบื่อประเทศนี้ หมายถึงประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็มีเวลาด้วยนะ ต้องมีเวลานะ ก็สามารถหนีระยะยาวได้เลย ก็คือเนี่ยแหละ นอกจากไป ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถไปหาแฟนที่ประเทศของแฟนได้ก็นี่เลย มี option ไปต่อเนื่องกันได้ หรือใครที่ไปพบแฟนแล้ว แล้วก็อยากใช้เวลาอยู่ต่อ เพราะว่าวีซ่ามีเวลาจำกัดก็นี่เลย มาต่อประเทศพวกนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือเซเชลอยู่นี่ อ่า ไทยอยู่ทางขวาบนนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็มีที่ฟรีวีซ่านะ อันนี้เอาพูดเป็น guideline ก่อน ถ้าเกิดใครมีเวลานะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนมีเวลามากน้อยแค่ไหน ประเทศไทยอยู่นี่ทางขวาบนนี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มัลดีฟก็ฟรีวีซ่าสามสิบวัน ก็อันนี้แล้วแต่นะจะไปเรียงกันยังไงก็แล้วแต่ก็คือจากไทยก็อาจจะมามัลดีฟก่อนใช่ไหม แล้วก็จากมัลดีฟก็ไป ดูไบ แต่ดูไบต้องขอวีซ่านะ แต่ไม่ยากหรอกต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของเอมิเรตก่อน แล้วก็ค่อยขอวีซ่า เนี่ยไปดูไบใช่ไหม แล้วก็จากดูไบก็มาเซเชลต่อ ก็กี่วันแล้วล่ะ ดูไบมีวีซ่าสามสิบวันกับเก้าสิบวันใช่ไหมครับ อาจจะเป็นดูไบสามสิบ อ่า มัลดีฟสามสิบแล้วดูไบสามสิบก็หกสิบแล้ว เสร็จแล้วก็มาต่อเซเชล อันนี้ฟรีวีซ่านะ สามสิบวันสำหรับคนไทย ก็เก้าสิบแล้ว มีอะไรอีก แอฟริกาใต้ อันนี้คือไม่ได้มีแต่คนดำนะ มีฝรั่งมาตั้งรกรากอยู่ด้วย ก็คือมีปนกันเลย ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมาก แต่มีคนไปแล้วนะ มีคนไปแล้ว มีคนมาแชร์แล้ว เรียบร้อย ก็คือได้ฟรีวีซ่าอีกสามสิบวัน ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วอ่ะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ตุรกี อ่ะ ไปต่อตุรกีเลย คือจะเรียงกันยังไงก็แล้วแต่นะ อันนี้ต้องไปทำการบ้านกันกันเอาเองนะ จะลำบากจะติดขัดอะไรออฟไม่เกี่ยวนะ ออฟแค่มาแนะนำเฉยๆนะ ตุรกีก็ได้คนไทยฟรีวีซ่าอีกสามสิบ เป็นเท่าไหร่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว <laughs> อยู่ไปห้าเดือนแล้ว ต่อให้ประเทศไทยนะ ไม่ได้โชคดีเหมือนฝรั่งที่พาสปอร์ตเข้าได้เกือบจะทั่วโลกโดยไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหม แต่เราก็โควิดทำให้เราได้รู้มากขึ้นว่าเออประเทศพวกนี้จากเดิมก็ได้มีแต่รายชื่อเฉยๆนะ แต่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปจริงหรอกใช่ไหมที่มีอยู่สามสิบกว่าประเทศที่คนไทยฟรีวีซ่าเนี่ยนะ แต่ไม่ค่อยได้ไปจริงหรอก แต่ว่าพอโควิดทำให้เรารู้จักประเทศพวกนี้ได้มากยิ่งขึ้น นะครับ มาที่กระทู้ตรงนี้นะครับ ที่เขาแชร์มา ก็เอารูปสวยๆที่เซเชลมาฝากค่ะ เผื่อเพื่อนๆอยากนัดเจอแฟนที่ประเทศที่สาม ครับ ขอเปิดรูปที่เขาแชร์มานะ เออ อันนี้ก็ดีนะ คือจริงๆแล้วอาจจะมีคนแย้งว่า อันนี้คือในเวลาปกติเนี่ยมันต้องมีแน่ แบบว่าประเทศเราก็มีทะเลไปเที่ยวทะเลประเทศอื่นทำไม ใช่ ประเทศไทยทะเลสวยใช่ แต่ว่าเราควรจะเปิดหูเปิดตาบ้างว่าคนอื่นเขาทำอะไร ต่อให้เป็นทะเลเหมือนกัน แต่มันก็มีหลายอย่างที่ไม่คล้ายนะ คือเนี่ยโอ้โหธรรมชาติแบบนี้ของเราก็ไม่มีใช่ไหม นี่คือรูปที่เขาแชร์มา คือต่อให้ประเทศเรามีทะเลอยู่แล้วเนี่ย เราก็ควรจะไปดูกิจการของประเทศอื่นเขาบ้าง ว่าเขาทำยังไง เนี่ย ทะเลเขาก็สวยนะ เราเลยเรียกว่าเกาะสวรรค์ไง แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องมากแบบของเราด้วย คือเราควรจะไปดูว่าเขาทำยังไง คือเปิดหูเปิดตาด้วย ไม่ใช่ว่าเออของฉันดีอยู่แล้ว ฉันก็เลยไม่ไปไหนเลยชั่วชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกนะ เวลาปกติเราก็อาจจะเที่ยวในประเทศเยอะ แต่ว่าเราก็ไปเปิดหูเปิดตาประเทศอื่นบ้างก็จะดี นี่ครับ โอ้โห นี่อันนี้ก็ดีนะ ใช้ได้ กลับมาต่อนะครับ ตรงนี้ ประเทศเนี้ยสวยพอๆกับมัลดีฟ คนไทยฟรีวีซ่า สามสิบ วัน ก็คือต่อเครื่องจากดูไบประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง เอกสาร คือเราต้องไปต่อเครื่องที่ดูไบก่อนน่ะ เอกสารที่ใช้ในการขอเข้าประเทศคล้ายๆกับของไทยแต่ง่ายกว่า หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยก็จะได้อีเมลภายในประมาณ สิบ นาที ก็คงต้องติดต่อกระทรวงต่างประเทศที่นู่นก่อนนะเนาะ ว่าตกลงต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยนะ เอ่อ เนื่องจากที่เซเชลปลอดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขากล้าเปิดนะ แต่ทำไมเราไม่กล้าวะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นักท่องเที่ยวจะต้องกักตัวในโรงแรม ห้า วัน แต่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ยกเว้นสปา คือเราเห็นในแผนที่แล้วนะว่าประเทศเขาเล็กแค่นี้เองอ่ะ แต่เขาคิดได้อ่ะ เขาคิดได้อ่ะ เนี่ยเซเชลมีอยู่แค่เนี้ย แต่เขาคิดได้อ่ะ ไม่เหมือนเรานี่เราก็เคยมีนะ อยากให้นักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมอะไรแต่สุดท้ายปอดแหกซะก่อน นักท่องเที่ยวยังต้องอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมตลอด สิบสี่ วัน วันที่หก ตรวจโควิดฟรี รัฐบาลเขาจ่ายให้ นี่ไง หลังจากนั้นสามารถออกนอกเขตโรงแรมได้ ก็คือกักแค่ห้าวัน ถ้าตรวจแล้วไม่เจอโควิด ก็ออกนอกเขตโรงแรมได้ ส่วนเอกสารที่ใช้ก็จะมีใบตรวจโควิด ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แยกตาม category ของแต่ละประเทศ ประกันสุขภาพหรือท่องเที่ยวที่ครอบคลุมโควิด ก็คิดว่าใช้ประกันอันเดียวกับที่ขอวีซ่าเชงเก้นได้นะครับ ประกันการเดินทางครับ ดูที่หน้า support ของเราหรือลิงก์ใต้วิดีโอได้ แล้วก็ใบ Fit to Fly ใบจองโรงแรม แล้วก็ตั๋วขากลับ จองโรงแรมนี่คงไม่ใช่อะไรนะ Alternative State Quarantine หรอกมั้ง ก็จองตามปกติเราไปเที่ยวเราต้องมีใบจองโรงแรมอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ไม่มีปัญหา ตั๋วขากลับก็คือหรือว่าตั๋วไปต่อประเทศอื่นอะไรเงี้ยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตั๋วกลับไทยหรอกใช่ไหม ก็แบบว่าเออเราจะไปต่ออะไรต่อ ก็อ่ามีตั๋ว คือมีกำหนดการที่แน่นอนว่าจบจากตรงนี้แล้วเราจะไปไหนต่อ ปลอถ้าไทยทำแบบเซเชลได้ก็จะดีมาก ครับเขาเอาโควิดมาเป็นเกมการเมืองนะครับเขาก็เลยยังไม่ยอมเลิกง่ายๆครับต่อไปเราขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวก็มีคนที่มาถามคนนี้นะครับเอ่อขอบคุณมากๆนะคะสวยมากกำลังจะหาที่ไปกลางเดือนนี้ค่ะ คือเพื่อนๆในกลุ่มนี้เก่งนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ย GoNoGuide เองก็ยังไม่เคยไปเลยแต่ว่าเขาไปไปกันแล้วนะครับ หมายถึงว่าไปเที่ยวกันแล้ว <laughs> สวยมากๆค่ะพี่ของพี่ไทยคงต้องรอไปก่อนคือเปิดตอนเศรษฐกิจพังเสียหายเยอะๆนะคะ น่าเสียดายนะที่รัฐบาลของเราไม่กล้าตัดสินใจ แล้วก็ค่าครองชีพแพงเหมือนมัลดีฟไหมคะ อันนี้ไม่แน่ใจคิดว่าค่าโรงแรมน่าจะใกล้เคียงกันค่ะคือหมายถึงว่าเขาไม่รู้ของมัลดีฟไงเพราะเขาไม่ไม่ได้ไปใช่ไหม เอ่อพี่ plan สำหรับมีนาปีหน้าไปบาหลีใกล้ๆไทย ครับก็ต้อง รอดูก่อนนะครับว่าบาหลีเขาจะได้เปิดจริงไหมนะวันที่พูดก็ยังไม่ได้เปิดเอ่อถ้าเปิดก็ดีจะได้กระทบกระเทียบประเทศแถบนี้ สนับสนุนบาหลีค่ะบาหลีน่าเที่ยวถ้าเปิดคิดว่าจะไปเหมือนกันหมายถึงคนโพสต์เรื่องเซเชลเนี่ยนะโอ้โหเขาก็ได้ไปทะเลกันต่อเนื่องเลยนะ วิวสวยมากค่ะข้อมูลดีมากๆน่าเอาไปโพสต์สาธารณะผู้บริหารไทยจะได้เห็นบ้างเผื่อคิดได้และทำตามเขาคนไทยจะได้รอดตายกันสักที คงยากนะคะที่ผู้บริหารไทยจะคิดได้แบบบ้านเมืองอื่นเขา ต้องบอกได้เลยว่ามันยากครับจริงๆแต่ว่าเรื่องพิเศษพิเศษเนี่ย มันก็จะมีแต่คนส่วนน้อยที่รู้ไงใช่ไหมถ้าเกิดคนส่วนใหญ่รู้เนี่ยมันก็จะไม่พิเศษอีกต่อไปนะครับฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้แหละ เหนื่อยใจค่ะได้แต่รอเลยยังไม่อยากกลับไทยได้แต่รอเหมือนกันค่ะ <laughs> แสดงว่าคนคนโพสต์นี่เขากลับไปต่อที่อื่นแน่ๆขอให้มีความสุขอยู่ต่างประเทศนะคะถ้ารอได้ก็รอไปก่อนนะคะ ถ้าไทยยังไม่เปิดจะชวนแฟนไปเจอที่นี่สวยสวยวางแผนเจอรอบสองรอบแรกยังอยู่ เอ เอส คิว โอ้โหไปเจอมาแล้วใช่ไหม นี่แหละกลับมาไม่นานเดี๋ยวก็คิดถึงกันอีกก็ต้องไปกันอีกนะ สวยมากเลยค่ะมองเผินๆนึกว่าภูเก็ตบ้านเราซะอีก ก็คนโพสต์บอกว่าอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะขอสอบถามเรื่องสายการบินหรือการเดินทางไปหน่อยค่ะ เขาก็ตอบว่าสายการบินเอมิเรตจากดูไบประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็คือเลือกต้นทางเป็นไทยแล้วก็ปลายทางเป็นเซเชลก็หมายถึงในเว็บของเอมิเรตก็น่าจะขึ้นมาว่าต่อเครื่องที่ดูไบนะครับ รบกวนสอบถามใบตรวจโควิดตรวจโรงพยาบาลไหนคะค่าตรวจเท่าไหร่คะ เอ่อไม่ทราบเหมือนกันพอดีบินมาจากที่อื่นลองถามเพื่อนๆในกลุ่มดูนะคะ อันนี้ถ้าเป็นที่ไทยนะถ้าเป็นที่ไทยออฟรู้สึกว่ามันได้หลายโรงพยาบาลแล้วนะ ลองถามโรงพยาบาลของรัฐบาลก็ได้หรือไม่ก็โรงพยาบาลเอกชนก็มีได้หลายที่อยู่นะแล้วขากลับล่ะคะมีเที่ยวบินกลับไทยไหม บินตรงไม่มีค่ะแต่ต่อเครื่องที่ดูไบได้เอาบอกเลยตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องกลับไทยเนี่ยนะถ้าวงเล็บวงเล็บถ้ายอมจ่ายค่ากักตัวเองนะคือเที่ยวบินจะกลับประเทศเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะหวังบินตรงอ่ะมันมันมันไม่ได้หรอกแต่เกิดว่ากลับอ่ะแล้วต้องไปต่อเครื่องที่ไหนสักแห่งอ่ะ อย่างอันนี้ต่อเครื่องที่ดูไบเพราะว่าบินเอมิเรตใช่ไหมก็กลับได้อยู่แล้ว ถ้าเรายอมจ่ายค่ากักตัวเองกลับได้ตามวันเวลาที่เราต้องการเลยตามตั๋วเครื่องบินของเราแต่วงเล็บต้องแจ้งสถานทูต ประเทศนั้นเขาอาจจะไม่มีนะสถานทูตไทยแต่ว่าประเทศที่ใกล้เคียงที่ดังๆอ่ะอย่างเซเชลเดาเลยว่าน่าจะต้องเป็นที่เอมิเรตหรือเราอาจจะไปต่อที่อื่นแทนที่จะกลับไทยก็แล้วแต่ใช่ไหมอ่าคือต้องหาดูสถานทูตไทยที่อยู่ใกล้เคียงเขาก็น่าจะรับติดต่อ อ้อแต่การลงทะเบียนกลับไทยนะครับทำผ่านเว็บไซต์ ซี โอ อี Thailand นะครับลอง search ใน Google นะแล้วทีนี้เราก็แค่ดูว่าสถานทูตไหนที่น่าจะใช่ใช่ไหมก็ถามเขาก่อนว่าลงทะเบียน ซี โอ อี Thailand ในคือเพราะมันต้องเลือกว่าสถานทูตอะไรที่จะเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมว่าเนี่ยเราจะกลับจากประเทศเนี่ยผ่านสถานทูตนี้ได้ไหมอะไรแค่เนี้ยเสร็จแล้วก็ไปลงทะเบียนใน ซี โอ อี Thailand ก็คือล่วงหน้าแค่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันไม่ใช่เพื่อรอคิวแต่เพื่อให้เขาออกใบอนุญาตกลับประเทศให้กับเราโดยที่เราต้องไปจองโรงแรมกักตัวมาก่อนนะครับแล้วก็มีตั๋วขากลับในการที่จะขอ ซี โอ อี โอ้กำลังจะไปกลางเดือนค่ะแฟนจะพาหนีหนาวจากเยอรมันสามอาทิตย์จริงๆเราชอบอากาศหนาวมากกว่าแต่วงเล็บสโนว์เบิร์ดเขาชอบอากาศร้อนเราเลยว่ามันเป็นอีกมุกหนึ่งว่ามันได้ทั้งคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปเจอในประเทศของแฟนแล้วก็คนที่ไปเจอแล้วแล้วก็อยากใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นเพราะว่าวีซ่าเชงเก้นก็จำกัดแค่เก้าสิบใช่ไหมก็มาต่อที่พวกนี้เลยอ่าเนี่ยคนโพสต์ก็บอกว่าหนีหนาวจากเยอรมันเหมือนกันค่ะตอนแรกจะกลับไทยทำเอกสารเรียบร้อยแต่เบื่อกักตัวเลยมาที่นี่แทนอ๋อไปเสียเวลากักตัวทำไมไอ้ไปเสียค่าใช้จ่ายกักตัวทำไมใช่ไหมครับแล้วก็เอามาจ่ายกับตรงนี้แทนแล้วก็เผื่อว่าไปต่อประเทศอื่นไปเรื่อยๆก็อ่าไทยจะลดเวลากักตัวหรือจะเลิกกักตัวในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาไม่รู้นะว่าวันไหน <laughs> อันนี้เราต้องรับความเสี่ยงเรื่องนี้เอานะครับ อ่าคนนี้เขาไม่มีโอกาสไปเจอแฟนก็แฟนก็อยากไป holiday ที่ไทยค่ะแต่ติดเงื่อนไขเรื่องกักตัวนี่แหละไปอยู่นานไหมคะเผื่อเจอกันที่เซเชลจ้า สามอาทิตย์ค่ะแล้วเจอกันนะคะ ก็สุดท้ายนะครับออฟรู้สึกว่าโควิดเนี่ยมันเป็นถึงแม้มันจะเป็นวิกฤตนะครับทำให้เราต้องลำบากขึ้นในหลายๆอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลายๆคนก็ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการที่ได้มีโอกาสเปิดหูเปิดตามากขึ้นถ้าไม่มีโควิดคนที่จะไปเยี่ยมแฟนก็คงจะได้ไปแต่ประเทศของแฟนถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ที่บ้านของแฟนหรืออย่างมากก็เที่ยวเมืองรอบๆแต่กลายเป็นว่าบางคนก็ได้เปิดหูเปิดตานะครับได้สร้างตำนานรักบทใหม่นะครับ <laughs> ก็คือไปเจอกับแฟนในประเทศอื่นๆแทนอะไรเงี้ยได้มีโอกาสถ้าไม่มีโควิดเราอาจจะไม่ได้ทำก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าโควิดก็มีส่วนดีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็คือเรียกได้ว่าทุกวิกฤตก็จะมีโอกาสซ่อนอยู่นะครับแต่ก็นะต้องแล้วแต่ว่าใครที่มีเวลาสามารถไปได้เนาะนะครับก็ต้องลองพิจารณากันดูแล้วก็แน่นอนว่าต้องรู้เรื่องของความเสี่ยงนะครับว่าเอ่อเรื่องของการจะไปว่ามีเงื่อนไขแค่ไหนแล้วก็การจะกลับก็คือจะมีการกักตัวนะครับหรือจะไปต่อที่อื่นก็ต้องศึกษากันให้ดีถ้าเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ